นี่นะครับหัวหูเหรียญก็จะเจาะปิ่นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ขอบขอบก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับนี่นะครับ รอยแกะพิมพ์นะครับ นี่นะครับ เส้นวิ่งขอบขอบเหรียญนะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด แบบนี้นะครับตัวอักขระนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเส้นสายของบาทของอัฐบริขารพวกนี้นะครับคมชัดเจนนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นรองพื้นนะครับผ้ารองพื้นนะครับ คมๆชัดๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ กาน้ำนะครับเส้นสายอะไรคมชัดนะครับ พื้นผิวนะครับเส้นเสี้ยนนะครับดูนะครับเส้นเสี้ยนนะครับพื้นผิวนี้นะครับ วิ่งสาดเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับพื้นผิวนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับนี่นะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ มีเส้นเนื้อเกินนะครับเป็นเส้นเนื้อเกินเป็นแท่งนะครับวิ่งขึ้นไปตรงอักขระยันต์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงพอพานนะครับคำว่าพระนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อเกินนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ